สวัสดีค่ะเพื่อนๆของ podcast Kru Beyond นะคะ กับการอ่านบทวรรณกรรมจีนอมตะเรื่องสามก๊ก ในหนังสือชื่อสามก๊กฉบับนอกทำเนียบ ขงเบ้ง เล่าเป็นภาษาไทยโดยยาเส้น ซึ่งยาเส้นนั้นนะคะ ได้นำตำนานสามก๊กมาเล่าในแบบที่แหวกแนวออกไป จากฉบับแปลไทยที่เคยมี เพราะเขานะคะต้องการเขียนให้เป็นเรื่องที่อ่านเล่นเบาๆสบายๆมารับฟังกันได้เลยค่ะ
ฆ่าสุมาอี้ สุมาอี้เคยนำทัพประลองสติปัญญากับขงเบ้งหลายครั้งหลายหน แต่มักพลาดพลั้งตกเป็นรองขงเบ้งอยู่ร่ำไป สุมาอี้แค้นเคืองคับอกคับใจ เฝ้าแต่ขบคิดหากลวิธีพิชิตขงเบ้งให้ได้ อยู่มาวันหนึ่งม้าใช้เข้ามาแจ้งข่าวว่าขงเบ้งตายเสียแล้ว บัดนี้ชาวจกก๊กฝังศพขงเบ้งไว้พร้อมกับสมุดแถนในห่วงซุยเชิงเขาเต็งกุนสาร สุมาอี้ยินดีนัก จัดส่งคนออกไปสืบสวนตรวจร่องรอย ครั้นแน่ใจว่าข่าวเชื่อถือได้จึงรีบยาตราทัพมุ่งสู่เต็งกุนสารทันที เมื่อถึงเชิงเขาเต็งกุนสาร สุมาอี้เห็นศาลาสร้างใหม่ๆมีอักษรจารึกว่าสุสานอุปราชจูกัดเหลียง เขาสั่งไพร่พลออกตรวจค้นทั่วบริเวณ ด้วยเกรงว่าจะมีศัตรูซุ่มอยู่ เมื่อมั่นใจว่าไม่มีสิ่งใดผิดปกติ สุมาอี้จึงลงม้าเดินเข้าไปในศาลา เห็นบนแท่นบูชาตั้งรูปปั้น3รูป รูปขวาเป็นเด็กถือส่อเจ้ง รูปซ้ายเป็นเด็กถือกระบี่ รูปกลางคือขงเบ้ง ยืนเด่นเป็นสง่า ศีรษะโพกผ้าไหม กายสวมเสื้อคลุมโป๊ยก่วย มือโบกพัดขนห่าน ดวงตาอิ่มเอิบ ดูงามปานเทพพยดา รูปปั้นขงเบ้งกระตุ้นเตือนความจำของสุมาอี้ให้ย้อนรำลึกถึงความปลาชัยหลายครั้งครา สุมาอี้แค้นนัก ใคร่จะทุบทำลายรูปเสียให้พินาศ แต่ครั้นคิดได้ว่าไหนๆขงเบ้งก็ตายไปแล้ว เพื่อเห็นแก่ความเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้อง จำเราจักคำนับมันสักครั้งหนึ่ง คิดแล้วจึงเรียกทหารจุดธูปมาเซ่นไหว้ สุมาอี้คุกเข่าลงเบื้องหน้ารูปปั้นขงเบ้ง ครั้นก้มคำนับ ร่างสุมาอี้กลับถูกดูดตรึงแน่นอยู่ณที่นั่น สุมาอี้ตกใจ เหลียวซ้ายแลขวา คิดหาวิธีแก้ไข แล้วให้บังเอิญเหลือกตาขึ้นมองเพดาน เห็นอักษรเขียนว่า เห็นแก่ความเป็นศิษย์ร่วมสำนัก จักไว้ชีวิตเจ้าครั้งหนึ่ง จงถอดเกราะออกให้หมด แล้วลุกขึ้นยืน สุมาอี้รีบปฏิบัติตามก็เห็นผล สุมาอี้หลากใจนัก สั่งให้ทหารขุดพื้นศาลาออกดู พบศิลาดูดเหล็กก้อนมหึมา หนักถึงพันชั่ง อันขงเบ้งฝังเอาไว้เป็นกับดักสุมาอี้ สุมาอี้ดาดเดือด ชักกระบี่ออกฟาดฟันแขนขารูปปั้นขงเบ้งขาดกระเด็น เท่านั้นยังไม่หนำใจ สุมาอี้กระโดดขึ้นบนแท่นบูชา ถีบหุ่นขงเบ้ง ตกลงกลิ้งเกลือกกับพื้น สุมาอี้ทำร้ายหุ่นขงเบ้ง จนแขนด้วนขากุด ใบหน้าเกลือกดินเช่นนั้นแล้ว จึงค่อยทุเลาความแค้น นึกได้ว่าเป้าหมายสำคัญวันนี้อยู่ที่สมุดแถน สุมาอี้สั่งสมุนงัดประตูหิน เปิดห่วงซุยออกมา แต่ด้วยความขี้ระแวงสงสัย จะเข้าไปในห่วงซุยคนเดียว ก็กลัวมีกับดักกลอุบาย จะให้คนอื่นไปหยิบก็ไม่ไว้ใจ ยืนไตร่ตรองเป็นนานจึงตกลงใจ ให้สุมาสูบุตรคนโต ถือกระบี่นำหน้า ตัวเองถือคบไฟเดินกลาง ให้สุมาเจียวปิดท้าย สามคนค่อยย่องไปทีละนิ้วทีละคืบ จนถึงโลงศพขงเบ้ง สุมาอี้เปิดโลงศพแล้ว ล้วงควานหาจนพบกล่องคัมภีร์ แล้วจึงรีบกลับออกมา ยามนี้สุมาอี้ปรีดาปราโมทย์เป็นที่ยิ่ง เขารีบแกะกล่องหยิบสมุดแถนขึ้นมา พลันนึกขึ้นได้ว่าเมื่อครั้งอดีตเคยถูกอาจารย์หลอกมาแล้วหนหนึ่ง คราวนี้จะไม่ยอมให้ขงเบ้งหลอกซ้ำสอง คิดได้เช่นนั้นจึงเริ่มพลิกดูจากด้านหลังก่อน สุมาอี้มีนิสัยเคยชินชอบเอานิ้วแตะน้ำลายก่อนจึงพลิกสมุด เขาพลิกดูไปแตะน้ำลายไปรู้สึกดีใจมาก เพราะพิจารณาดูแล้ว คล้ายๆจะเป็นฉบับจริง เมื่อดูไปเกือบจบเล่ม สุมาอี้เริ่มรู้สึกมึนงง แต่เขานึกว่าคงเนื่องจากอากาศอึบทึบจึงไม่ใส่ใจ คงพลิกดูต่อไปจนถึงหน้าแรกจึงเห็นอักษรเขียนว่า สมุดนี้อาบยาพิษไว้ ฆ่าสุมาอี้ สุมาอี้เหงื่อการตก ให้คลื่นเหียนเวียนหัว ปวดแปลบจุกเสียดในท้อง จนเซทรุดลง สุมาสูสุมาเจียวรีบเข้าประคอง เห็นสุมาอี้หน้าเขียวคล้ำ ริมฝีปากสั่นระริก กล่าวเสียงสั่นเครือว่า จูกัดเหลียงหนอจูกัดเหลียง ตัวตายไปแล้วยังทำร้ายข้าได้อีก กล่าวจบก็กระอักเป็นโลหิตสีดำคล้ำ ร่างกระตุกรุนแรง แล้วแน่นิ่งขาดใจตาย
ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ Kru Beyond ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการอ่านหนังสือเล่มถัดๆไป แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ